สิริวัลคะ
คุณสิริวัลครับ
ค่ะหลังจากที่เกิดเหตุตรงบริเวณตรงหน้า Avenue Park นะคะตำรวจพิสูจน์หลักฐานค่ะตอนนี้ค่ะได้เข้าประจำจุดเพื่อที่จะเก็บหลักฐานที่ มีการก่อเหตุกันนะคะโดยตำรวจชุดพิสูจน์หลักฐานนะคะได้ เข้าประจำจุดที่เกิดเหตุค่ะเป็นจุดที่ นักเรียนนักศึกษาอาชีวะนะคะมีการก่อเหตุทะเลาะวิวาทกันนะคะแล้วก็มีการใช้อาวุธ เป็นปลอกกระสุนปืนนะคะที่ตกอยู่ในที่จุดเกิดเหตุนะคะเป็นหัวกระสุนปืนจุดสองสองแล้วก็มี คล้ายๆกับปืนแป๊บนะคะเป็นท่อแป๊บอะค่ะตกอยู่แล้วก็ณขณะนี้นะคะตำรวจได้เก็บหลักฐานทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นหมวกรองเท้ากระเป๋า ของผู้ที่ก่อเหตุทะเลาะวิวาทกันนะคะแล้วก็มีการเก็บตรวจหา รายละเอียดต่างๆเพื่อที่จะนำไปสอบสวนต่อนะคะซึ่งทางทางเจ้าหน้าที่ตำรวจรวมถึงเจ้าหน้าที่ของหน่วยกู้ภัยอะค่ะก็ได้มีการเข้ามาดูแลณจุดนี้นะคะแล้วก็ ตรวจหาวัตถุอื่นๆนะคะที่อยู่โดยรอบด้วยนะคะรวมถึงมีเจ้าหน้าที่ตำรวจของสถานีตำรวจนครบาลพหลโยธินนะคะซึ่งเป็นพื้นที่รับผิดชอบณจุดตรงนี้นะคะเข้ามาดูแลพื้นที่ด้วยนะคะส่วนบรรยากาศโดยรอบนะคะเมื่อสักครู่นี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ได้มีการไปสำรวจดูนะคะก็มีการทางหัวหน้ากาดนะคะก็ได้มีการแจ้งให้กับ นักนักศึกษาอาชีวะนะคะที่มาทำหน้าที่กาดอาสาในวันนี้นะคะให้แยกย้ายกันเดินทางกลับนะคะแล้วก็บอกว่าให้หลีกเลี่ยงเส้นทางที่คาดว่าจะเป็นจุดอันตรายนะคะโดยเฉพาะที่จะมุ่งหน้าไปทางห้าแยกลาดพร้าวอะค่ะก็มีการแจ้งว่าให้หลีกเลี่ยงเส้นทางนั้นในการเดินทางกลับนะคะโดยให้ใช้เส้นทางอื่นค่ะส่วนผู้บาดเจ็บนะคะจากที่มีการสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่ ของหน่วยกู้ภัยอะค่ะของเพชรเกษมนะคะที่เข้ามาดูแลความเรียบร้อยช่วยเหลือคนที่ได้รับบาดเจ็บจากตอนแรกนะคะก็บอกว่าคนที่ได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนนะคะมีการนำส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลพระรามเก้าส่วนอีกคนนึงนะคะก็นำส่งรักษาที่โรงพยาบาลเซนหลุยค่ะตอนนี้นะคะภาพสดๆเลยนะคะเป็นเหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ไม่กี่นาทีนะคะก็มีการเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายกันนะคะจนนำไปสู่ การจัดระเบียบ ต่างๆในพื้นที่ก่อนที่จะถึงแยกรัชโยธินนะคะแล้วก็มีการนำชุดพิสูจน์หลักฐานเข้ามาหาวัตถุต้องสงสัยค่ะเบื้องต้นที่เราได้สังเกตเมื่อสักครู่นี้นะคะมี หลักฐานหลายอย่างเลยนะคะที่ทางชุดตำรวจชุดพิสูจน์หลักฐานเนี่ยได้มีการเก็บ หลักฐานไปนะคะก็คาดว่าจะต้องไปตรวจหา รายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าทางกลุ่ม กาดอาชีวะนะคะนักศึกษาอาชีวะที่มา ปฏิบัติหน้าที่ทำหน้าที่กาดอาสาในการชุมนุม บริเวณด้านหน้าธนาคารไทยพาณิชย์หลังจากที่มีการประกาศยกเลิกไปนะคะในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีเออประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกากว่าๆค่ะแกนนำก็มีการแยกย้ายกัน กลุ่มนักศึกษาที่เป็นกาดนะคะก็ยังคงอยู่ในพื้นที่แต่ว่าก็เกิดเหตุมีเสียงปืนเสียงคล้ายประทัดนะคะแล้วก็จนนำไปสู่การพบตัวผู้บาดเจ็บอะค่ะซึ่งทางกาดอาชีวะนะคะก็ได้มีการแจ้งกับสื่อมวลชนนะคะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะคะไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับการเมืองนะคะคาดว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวที่อาจจะเป็น นักศึกษาต่างสถาบันกันนะคะแล้วก็อาจจะมาเจอกันในงานนี้หลังจากที่ปฏิบัติหน้าที่เสร็จปุ๊บอาจจะมีความขัดแย้งหรือบาดหมางกันก่อนหน้านั้นแล้วนะคะเลยนำไปสู่การทะเลาะวิวาทและก็มีการก่อเหตุจนมีคนได้รับบาดเจ็บค่ะหลังจากนี้นะคะก็เป็นหน้าที่ของทางตำรวจนะคะที่จะต้องไปตรวจสอบหลักฐานที่เก็บได้จากในพื้นที่ในครั้งนี้ค่ะนี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเกาะติดอยู่ค่ะศิริวรรณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากด้านหน้าห้างอเวนิวค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณสิริวัลค่ะ
ขอบคุณครับคุณสิริวัลครับถ้าฟังจากคุณสิริวัลเนี่ยคือมันก็อาจจะเป็นลักษณะที่ไม่เกี่ยวข้องกับการชุมนุมก็อาจจะเป็นได้
ใช่อาจจะเป็นลักษณะของการทะเลาะวิวาทเป็นเรื่องของปัญหาส่วนตัว
ครับซึ่งต้องไปขยายผลก่อนนะฮะ
อืมค่ะ
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์นะครับอยู่กับผู้ที่เห็นเหตุการณ์ช่วงเวลานั้น
ใช่ค่ะ
นะครับ